ครับ สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็จะขึ้นสู่บทที่สองครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าค่าการประมาณค่านั่นเอง ทีนี้ก่อนที่จะเข้าหัวข้อเรามาดูตรงนี้กันก่อน เขาถามว่า which which set has more แปลว่า กลุ่มไหนครับเซตว่ากลุ่มเนาะ กลุ่มไหนที่มีจำนวนคลิปหนีบกระดาษมากกว่า โดยเราต้อง no counting ก็คือเราต้องไม่ใช้การนับ ทีนี้ก็แค่มองแล้วก็กะกะดูครับ ซึ่งพี่นะส่วนตัวพี่พี่คิดว่ากลุ่มขวามากกว่าเพราะมาดูหนาแน่นมากกว่า เนี่ยครับก็คือเราไม่ได้นับจริงๆ เราแค่ประมาณว่ากลุ่มไหนมากกว่านะฮะ ก็จะเป็นการประมาณค่านั่นเอง ครับผม โอเค ทีนี้ เห็นหลักการกันคร่าวๆแล้ว เรามาดูตั้งแต่หัวข้อแรกครับ หัวข้อที่ สองจุดหนึ่ง ค่าประมาณ เราประมาณทำไม เราประมาณเพื่อ ความรวดเร็วครับ แล้วก็ความง่ายนะฮะ ความสะดวกอะไรเงี้ยครับ ตัวอย่างเช่น ในชีวิตจริงเราประมาณอะไรบ้างสมมติเราไปซื้อของราคา สิบเก้า บาท เจ็ดสิบสอง บาท สองร้อยสามสิบสาม บาท และ เก้าสิบเก้า บาทครับผม ถามว่าราคารวมกันประมาณเท่าไหร่ ก็ทำไงเอ่ย ถ้าเกิดว่าน้องไม่รู้จักการประมาณค่า น้องก็จะเอาเลขแต่ละตัวมาบวกกันตรงๆถูกไหม แต่ว่าพี่เนี่ยรู้จักการประมาณค่า เพราะฉะนั้นพี่จะใช้การประมาณในการหาราคาประมาณประมาณเนาะ อย่างเช่น สิบเก้า พี่ประมาณเป็น ยี่สิบ ไปเลย เจ็ดสิบสอง พี่ประมาณเป็น เจ็ดสิบ สองร้อยสามสิบสาม พี่ประมาณเป็น สองร้อยสามสิบ บวกหนึ่งร้อย โอ้โห ก็ได้เป็น ร้อยยี่สิบ บวก สามร้อย อ่า บวกทันกันไม่ได้บวกทันกันหรือเปล่าครับ บวกอย่างนี้ เจ็ดสิบ กับ สามสิบ บวกกันได้หนึ่งร้อยถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่จับคู่ตรงนี้ก็จับคู่ตรงนี้ ได้ ยี่สิบ กับ หนึ่งร้อย พี่ได้ ร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ กับ สองร้อยสามสิบ พี่ได้ สามร้อย เนาะ ก็บวกเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ พี่ก็รู้เลยว่า อ่ะ ราคาประมาณของไอการซื้อของเนี่ยประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ บาท โดยที่ดูไหมครับ มันง่ายมากเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราจะประมาณเพื่อให้เลขมันบวกง่ายๆเนาะ ง่ายกว่าการที่เราต้องคิดตรงๆเยอะ ต่อไปครับ เราประมาณได้อีก เราประมาณค่าเพื่อเช็คคำตอบครับ เช็คคำตอบยังไง ก็อย่างเช่น โจทย์บอก มีโจทย์บอกว่า แปดจุดเก้า คูณ เจ็ดจุดสอง เท่ากับเท่าไหร่ สมมติว่าน้องคิดออกมาได้สัก เก้าสิบห้า อย่างนี้ แล้วคราวนี้พี่น้องอยากรู้ว่า เอ๊ะ แล้วที่น้องคิดเนี่ยมันถูกหรือเปล่า ถูกไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าตอบผิดก็จะเสียคะแนนถูกไหมครับ ถามว่าทำยังไงน้องจึงจะรู้ได้ว่าที่น้องทำมาถูกหรือเปล่า ก็ประมาณดูครับ ประมาณยังไง ประมาณ แปดจุดเก้า เท่ากับ เท่ากับ เก้า เจ็ดจุดสอง ประมาณ เจ็ด นะครับ ก็ เก้า คูณ เจ็ด เท่ากับ หกสิบสาม ถูกไหม เพราะฉะนั้น แปดจุดเก้า คูณอยู่ เจ็ด คูณกับ เจ็ดจุดสอง ก็ต้องอยู่แถวๆหกสิบสาม ทีนี้คูณได้ เก้าสิบห้า จะถูกหรือเปล่า ก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่ามันประมาณได้ไม่ไม่ มันไม่ได้ใกล้เคียงกับค่าประมาณที่เราคิดไว้เลยเนาะ ก็คือเพราะฉะนั้นเราก็ต้องควรจะคิดใหม่นะฮะ เผื่อว่าเราจะคิดพลาดอะไรไปเนาะ ครับผม ทีนี้การประมาณเราจะใช้สัญลักษณ์นี้ ถูกไหมฮะ สัญลักษณ์เป็นตัวหนอนกระดึบกระดึบสองตัวนะครับคือถ้าเท่ากับมันใช้มันคืออย่างนี้ถูกไหม อันนี้คือเท่ากันเป๊ะๆอันนี้คือประมาณว่าเท่ากันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้การประมาณพี่จะใช้สัญลักษณ์นี้นะครับก็คือเป็นตัวหนอนสองตัวซ้อนกันนะครับ โอเค ต่อไปครับ ตัวอย่างครับผม ส้มไปส้มไปกินร้านอาหารแห่งหนึ่งโดย ราคาอาหาร ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสั่งอาหารไปสี่รายการโดยจานที่หนึ่งราคาสองร้อยสามสิบหกบาท แป๊บนึงนะครับ จานที่สองราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาท จานที่สามราคาห้าสิบแปดบาทจานที่สี่ราคาสี่สิบเอ็ดบาทรวมราคาได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับผม ทีนี้ข้อนี้ เราก็มาดูครับสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทแล้วไงต่อ ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เอาเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยคูณสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดพี่ได้เลข สามสิบสามจุดสี่หก บาทมาเพราะฉะนั้นรวมราคาสุทธิได้ ห้าร้อยสิบเอ็ดจุดสี่หก บาททีนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาคิดถูกหรือเปล่าเหมือนกับว่าร้านเขาโกงแล้วหรือเปล่าเอ๊ะ ภาษีมูลค่าเพิ่มมาได้ประมาณนี้จริงหรือเปล่าถามว่าเราทำยังไงเราก็ต้องลองคำนวณราคาอาหารคร่าวๆดูครับเพราะว่าจะให้เราคำนวณราคาอาหารแบบเต็มขนาดนี้เราทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับในร้านอาหารเนาะเราไม่มีกระดาษทดไม่มีดินสออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้การประมาณดูลองในหัวนะครับทีนี้ทำยังไงก็อย่างนี้ครับ ไอราคาทั้งหมดเนี่ยพี่เอามาเรียงกันใช่ไหมฮะและพี่ก็นี่ประมาณ มันออกมาครับผม นี่พี่เอาราคาทั้งหมดลงไปปุ๊บแล้วพี่ก็เอาประมาณห้าสิบแปดเป็นหกสิบ สองสามหกพี่ประมาณเป็นสองสามห้า หนึ่งสี่สามพี่ประมาณเป็นหนึ่งสี่ห้า สี่สิบเอ็ดพี่ประมาณเป็นสี่สิบครับผมแล้วบวกแล้วคราวนี้ก็บวกกันประมาณได้สี่ร้อยแปดสิบครับหลังจากนั้นก็พี่ก็ประมาณครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดยากจังเลยพี่ประมาณเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แทนก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสี่ร้อยแปดสิบเท่ากับสี่สิบแปดกลับมาเช็คดู ตรงนี้เขาบอก สามสิบสามจุดสี่หก ก็ถือว่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่มันเราประมาณเป็นสิบถูกไหมจากเจ็ดเราประมาณเป็นสิบเพราะฉะนั้นค่ามันต้องมากขึ้นอยู่แล้วซึ่งจากสามสิบสามก็กลายเป็นสี่สิบแปดแทนก็ ยังพอรับได้อยู่นะครับก็คือค่ามากขึ้นเนาะต่อไปพอสี่สิบแปดปุ๊บรวมราคาสี่ร้อยแปดสิบบวกสี่สิบแปดได้ห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วราคาสุทธิจริงๆล่ะ ห้าร้อยสิบเอ็ดจุดสี่หกก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับหมายความว่าร้านอาหารเขาคงไม่โกงเราหรอกหรือถึงโกงถึงเขาโกงเราเนี่ย เขาก็โกงเราไม่เยอะถึงขนาดที่เราจะสามารถไปจับไปจับเขาได้ด้วยการประมาณเนาะเพราะฉะนั้นนี่ครับคือประโยชน์ของการประมาณเราสามารถที่จะ คิด และคิดการคำนวณต่างๆนะครับคร่าวๆได้นะฮะโดยอย่างง่ายๆเพื่อความสะดวกนะฮะทีนี้ก็ ผลของการประมาณเนี่ยครับเราจะเรียกว่าค่าประมาณนั่นเองนะครับอย่างเช่น อ่า ไอ้ห้าสิบแปดบวกสองร้อยสามสิบหกบวกหนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกสี่สิบเอ็ดเนี่ยก็มีค่าประมาณเป็นสี่ร้อยแปดสิบนะครับประมาณนี้ แล้วไงต่อแล้วเวลาที่เราอ่านค่าประมาณเนี่ยเราต้องคำนึงถึงครับความเป็นไปได้ ยังไงครับ เช่น สมมติมีคนบอกว่า กล้องหนักประมาณหกสิบกิโลกรัมสามถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่า เป็นไปได้นะครับ เพราะหกสิบกิโลกรัมก็เป็นน้ำหนักของคนทั่วไปถูกไหมมีคนตั้งเยอะที่หนักหกสิบกิโลกรัม ต่อไปครับระยะทางระหว่างกรุงเทพและเชียงใหม่ประมาณ ห้าพัน กิโลเมตร เป็นไปได้เหรอ คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่า ห้าพัน กิโลเมตรเนี่ยจะยาวกว่าประเทศไทยนะฮะ ประเทศไทยยาวประมาณพี่จำไม่ผิดประมาณประมาณไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ครับ กิโลเมตรแน่นอน เพราะฉะนั้นกรุงเทพถึงเชียงใหม่เนี่ยเอาพี่ตีประมาณครึ่งประเทศก็ตีประมาณ หนึ่งพัน กิโลครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ถึง ห้าพัน นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เด็ดขาดเนาะ ก็อย่างเช่นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าเราก็ต้องเช็คใช้ค่าใช้การประมาณเนี่ย พอเขาประมาณอะไรมาให้ดูเราก็ต้องดูมันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นอย่างนี้เป็นไปได้ อันนี้เป็นไปไม่ได้เนาะ ต่อไปครับ น้องปั่นจักรยานไปโรงเรียนทุกเช้า ซึ่งโรงเรียนอยู่ห่างจากบ้านร้อยกิโลเมตร เป็นไปได้เหรอครับที่จะปั่นจักรยานหนึ่งร้อยกิโลทุกเช้า ก็ขาลากกันพอดีเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงไม่ใช่แล้วนะฮะ ถ้าสิบกิโลก็น่าจะพอได้อยู่ แต่ร้อยกิโลก็ไม่ใช่แล้วถูกไหม นี่แหละครับคือเราอ่านค่าประมาณแล้วต้องมีวิจารณญาณว่าสิ่งที่เขาพูดมามันเป็นไปได้หรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่ว่าประมาณมั่วๆ ต่อไปครับ เบอร์ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ จะไม่ยากจังเลย ประมาณเป็นหนึ่งเก้าศูนย์แล้วกัน แบบนี้ก็ไม่ได้เนาะนะครับ เพราะว่าเบอร์โทรอะไรพวกนี้เราก็ประมาณกันไม่ได้ถูกไหมครับ ประมาณปุ๊บก็เสียเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะประมาณอะไรเราก็ต้องคิดถึงความเป็นไปได้ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันคือเราอ่านการประมาณเราก็ต้องคิดถึงความเป็นไปได้ด้วยเนาะ ต่อไป นอกจากความเป็นไปได้แล้ว ถ้าเราจะทำการประมาณเราต้องนึกถึงความเหมาะสมด้วยครับ นี่ เช่น กล้องครับกล้องคนเดิม สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซน พี่ประมาณไปเลยว่าเออเขาสูงสองเมตรแล้วกัน โอ้โห พี่ประมาณได้หยาบมากเลยนะครับน้อง เพราะอะไร เพราะร้อยแปดสิบพี่ก็ประมาณได้สองเมตรถูกไหมร้อยหกสิบห้าพี่ก็ประมาณได้สองเมตร แต่แต่ความจริงเนี่ยครับ พอมาดูคนจริงๆเนี่ย คนที่สูงร้อยหกสิบห้าคนที่สูงร้อยแปดสิบเนี่ย มันสูงต่างกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นประมาณแบบนี้คือประมาณหยาบเกินไปครับ คือมันไม่เหมาะสมเนาะ ควรจะประมาณให้มีความละเอียดมากกว่านี้ ต่อไปครับ พลอยบอกว่ากะด้วยสายตากล้องน่าจะสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปดเก้า เซนติเมตร แบบนี้เชื่อพลอยได้หรือเปล่า เชื่อไม่ได้นะครับ เพราะพลอยเนี่ยดูตาดูด้วยตาเปล่าไม่มีทางวัดได้ขนาดหน่วยเป็นทศนิยมของเซนติเมตรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ก็เราก็ไม่ควรจะเชื่อพลอยนะครับว่าพลอยประมาณอย่างเงี้ยนะฮะเพราะพลอยมั่วแน่นอนถูกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็จะหัวข้อเรื่องค่าประมาณเบื้องต้นก็จะมีแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมว่าทุกการประมาณเราต้องคำนึงถึงความเหมาะสมและคำนึงถึงความเป็นไปได้ด้วยนะครับ โอเค
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่ เฮ้ย